สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาทำเมนู Spaghetti White Sauce นะคะ อาหารอิตาเลียนแบบง่ายๆที่ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ค่ะ ส่วนผสมก็มีดังนี้ค่ะ อย่างแรกก็จะเป็นหอมใหญ่ แฮม นมสด เส้นสปาเกตตี้ เกลือ พริกไทย แป้งสาลี น้ำมันพืช และใบพาสลีย์สำหรับตกแต่งค่ะ เดี๋ยวเราไปลวกเส้นสปาเกตตี้กันก่อนเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเติมเกลือลงไปนิดนึง เพื่อเป็นการเพิ่มรสชาติของเส้นค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไป นี่ ต้องระวังไม่ให้เส้นทับกันด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เส้นก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำมันพืช ใส่ลงไป แล้วคลุกให้เข้ากัน วิธีการนี้จะช่วยให้เส้นไม่ติดกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำน้ำซอสกันเลยค่ะ อย่างแรกก็ต้องใส่น้ำมันลงไป ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ก็รอให้น้ำมันร้อนสักครู่หนึ่ง ก็จะนำหอมใหญ่ที่ซอยไว้แล้วลงไปผัด ผัดจนหอมใหญ่สุกนะคะ จะสังเกตได้จากหอมใหญ่จะใสขึ้นค่ะ แล้วก็นำแฮมใส่ลงไป จากนั้นก็ใส่แป้งสาลี ลงไปผัดแค่พอแป้งสุกนะคะ การใส่แป้งก็จะช่วยให้ซอสมีความเข้มข้นขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่นมลงไปเลย เราก็จะตั้งไฟจนกว่าซอสจะเข้มข้นขึ้นนะคะ ตอนนี้ซอสก็ข้นแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วย เกลือ แล้วก็พริกไทยค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำ เส้นสปาเกตตี้ ลงไป คลุก กับ white sauce ของเรา ตอนนี้สปาเกตตี้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการจัดเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้สปาเกตตี้ที่แสนอร่อยแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ